ทั้งหลายเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาประกาศนะครับเมื่อคุณบีบเขา นะครับจนกระทั่งไม่ให้โอกาสเขาหายใจปิดกั้นเขาทุกทางนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อมีแรงกดมันก็มีแรงต้าน นะครับดูเถอะท่านอภิวันเนี่ยถ้าปล่อยท่านอยู่ในประเทศเนี่ยนะ โอ้นี่ คุณก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถจะใช้อะไรได้วันนี้ลองบีบให้ท่านออกมาเถอะนะครับถ้าท่านรอดออกมาเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ขบวนการปฏิวัติก็ขอต้อนรับนะท่านดร.อภิวันเข้าสู่ขบวนการ องค์การเสรีไทยนะครับ ท่านเป็นกำลังสำคัญนะครับเป็นบุคคลที่จริงๆแล้วมีความประนีประนอมสูงนะครับและในส่วนของสถาบันนั้นก็จริงๆท่านก็พูดหลายครั้งว่า ก็ยังมีความจงรักภักดีก็ออกมาจากปากท่านบ้างแต่ว่าไอ้เรื่อง <laughs> โค้ดที่ซ่อนอยู่อะไรอยู่เนี่ยก็ยังไงก็แล้วแต่ฝากข้อคิดไปถึงพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยแล้วคิดว่าจะรอดพ้นนะไอ้พวกนี้มันมีบันทึกไว้ทุกอย่างกอรมนหน่วยงานทหารเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานของเจ้าเนี่ย มันกลัวจะตายครับก็อยู่บนเมฆหลอกคนมาตลอดแล้วก็หลอกคนเนี่ยถ้าหลอกแล้วตัวเองไม่ได้ประโยชน์มากไม่เป็นไรแต่ได้ประโยชน์มากและก็ง่ายด้วยแล้วก็ยิ่งผลความเจริญงอกงามของประชาชนเกิดขึ้นพร้อมกับตัวเองก็นะห่วงสมบัติห่วงทรัพย์สินห่วงชีวิตที่มันได้มาง่ายๆนะครับ มันก็เลยยิ่งจะต้องมีนะพฤติกรรมของการหลอกลวงชาวโลกนะยกยอตัวเองสร้างตัวเองให้เป็นเหมือนเทวดามากขึ้นผิดปกติและใช้กลไกอำนาจมากขึ้นเป็นผิดปกติก็เพราะว่าคุณอยู่กับความหวาดกลัวตลอดเวลาหวาดกลัวว่าชาวบ้านเขาจะรู้ทันหวาดกลัวว่าสังคมจะพัฒนาไปหวาดกลัวว่าตัวเองจะสูญเสียความกลัวทำให้เสื่อมนะท่านสมัครพูดเอาไว้ แล้วมันก็ใช้ได้กับกระบวนของนักสู้เหมือนกันนะครับคุณกลัวเขาแล้วคุณวิ่งหนีหัวหกก้นขวิดและคุณไม่คิดจะสู้ ดร.ทักษิณเองวันนี้นะครับวันเกิดเมื่อวานเนี่ยข้อแรกยังจงรักภักดีอยู่เลยครับ แต่หลอกกษัตริย์ภูมิพลไม่ได้แล้วกษัตริย์ภูมิพลไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้อภัยด้วย ต่อให้กษัตริย์ภูมิพลนะครับเล่นละครให้ดร.ทักษิณกลับบ้านไปได้ดร.ทักษิณก็จะไปเจอขวากหนามของคนที่เขา ปั่นหัวเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คงเป็นการเล่นเกมกันระหว่างสองฝ่ายนั่นแหละนะครับก็คงจะรู้ทันกัน แต่สำหรับพวกเราที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่ต้องไประวังเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ ก็สู้กันด้วยหลักความจริงเราคงไม่นะไป ละเมิดศีลข้อหนึ่งเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ คนที่ส่วนใหญ่ออกมาพูดเนี่ยผมดูเนี่ยก็คงไม่มีใครที่ นะครับดูหน้านะครับตั้งเห็นหน้าอย่างนั้นมันไม่ใช่มือปืนไม่ใช่คนสะสมอาวุธเป็นนักฆ่านะครับ โกตีนี่ถึงจะพูดอะไรไม่เยอะวันนี้เป็นไงครับเงียบสนิทเลยเห็นไหมมันก็ลูกชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งนะเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ด้วยนะ ครับ ก็ไล่ต้อนเขาแล้วน้องโรสเนี่ยโอ้โหเธอนะครับคุณไล่ต้อนเธอในที่สุดเธอก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับ เธอเนี่ยไม่ได้ต้อนโดยกลุ่มบุคคลเฉพาะบุคคลนั้นจะเป็นทั้งระบบ นะครับดูหน้าเขาสิครับแล้วคุณไปเล่นกับเธอเริ่มไปจัดการเธอนะไอ้เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งผู้หญิงที่ไม่มีนะครับ ศักยภาพไม่มีอะไรมากมายเธอบีบให้เธอต้องกลายเป็นนักสู้อ้ำเนโกะนี่เธอมีอะไรอยู่ในตัวเยอะ วันนี้เธอไล่นะ ไล่เธอออกนอกประเทศวันนี้เธอก็ได้แสดงบทบาท นะครับอีกท่านหนึ่งผมไม่รู้จักแต่ว่าเคยเห็นหน้านะครับแต่ไม่เคยได้ฟังความคิดอะไรก็คงจะไม่ธรรมดา ไม่งั้นเขาคงไม่ใช่ผู้พันนักสู้หรือเปล่านะครับ คนท่านี้หล่อผิดปกตินะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กระบวนการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศบนหลักความจริงนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคเมื่อเจ้าเป็นปัญหานะครับก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์เจ้า แล้วต่อไปถ้าเจ้ามันจะล้มนะครับ มันก็ต้องเกิดขึ้นตามหลักการเหตุผลตามกฎแห่งกรรม แต่ว่าถามว่าจะมีกระบวนการล้มเจ้าหรือไม่มันเกิดขึ้นแล้วครับและกระบวนการนี้ไม่ใช่การจัดตั้งไม่ใช่ทักษิณจ้างนะครับวันนี้ทักษิณยังบอกจงรักภักดีนะครับ แล้วก็วันนี้ยิ่งต้องห่างแบบนะไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องพูดคุยกันเลยล่ะทักษิณนะครับ แม้กระทั่งกระบวนการองค์การเสรีไทยเองนะครับเดินหน้าเนี่ยเขาก็พูดกันชัดเจนว่าไม่เอาทักษิณมานะครับ อันนี้หมายถึงเสรีไทยระดับภาคประชาชนที่ผมได้ยินได้สัมผัสมาเขาบอกไม่ต้องท่านไม่ต้องมา ถ้าประชาชนชนะแล้วนะสุขภาพท่านยังดีอยู่จะเชิญมาบริหารประเทศ นะครับบารมี network เครือข่ายที่ท่านได้สร้างเอาไว้เนี่ยก็เอามาช่วยประเทศในยามที่ต้องกู้ชาติให้พ้นจากภัยวิกฤตซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเสียหายยับเยินแน่ฝากบอกไปเลยนะครับพี่น้องที่มีเงินบาทอยู่ นะครับ เปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ซะเปลี่ยนเป็นเงินอย่างอื่นซะสกุลอื่นก็ได้ยูโรก็ได้ นะครับเพราะค่าของมันเนี่ยถ้าสมมติสงครามยืดเยื้อแล้วผมคิดว่าเป็นไปได้สูงว่าไอ้พวกที่อยู่ในอำนาจวันนี้มันจะใช้ทุกวิถีทางที่จะถึงขนาดปิดประเทศเพื่อ ให้กษัตริย์ได้เถลิงอำนาจนะรัชกาลที่10ได้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แต่ว่าการนะกดขี่เนี่ย มันคงอยู่ยาวนานไม่ได้ ก็คงจะแกล้งเป็นว่าเนี่ยเอาละในชาติจะต้องสามัคคีกันรับรัชกาลที่10นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เหมือนกับ 66/33 นะครับเอาให้อภัยกันหมดนะ อย่าไปคิดอะไรมากก็กลับมาอยู่มาสามัคคีกันเหมือนเดิมแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า มันเหมือนเดิมไม่ได้เพราะคนรู้ว่าไอ้ที่เดิมๆที่ผ่านมาเนี่ยการมีกษัตริย์อยู่แล้วการให้ธรรมเนียมที่ทหาร ปล้นอำนาจประชาชนไปแล้วก็ฆ่าฟันประชาชนได้อย่างสะดวกเสร็จแล้วก็กษัตริย์ก็ขึ้นมานิรโทษกรรมเนี่ย เสร็จแล้วพอมีการต่อสู้ขึ้นมาก็ให้มีการเลือกตั้งเลือกตั้งชนะเสร็จปุ๊บก็สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนทำลายรัฐบาลทำลายสภาเสร็จแล้วก็เมื่อความวุ่นวายถึงจุดก็เอาทหารมาใช้อีกประชาชนเขาไม่โง่แล้วครับเมื่อไม่โง่เนี่ยต่อไปแล้วถามว่าคำถามมันก็คืออะไรอ่ะ เมื่อสถาบันมันผิดก็ต้องเอาความผิดของสถาบันมาประจานและเดี๋ยวจะเกิดอาการประจานทั่วแผ่นดินจากแดงทั้งแผ่นดินนั้นจะกลายเป็นประจานทั่วแผ่นดินหมิ่นรวมหมู่หมิ่นทั้งแผ่นดินแล้วที่สุดนั่นแหละมันก็คือการล้มเจ้านั่นเอง นะครับการล้มเจ้าเกิดขึ้นทั้งทางฝั่งที่สนับสนุนเจ้าแล้วใช้อำนาจอย่างบ้าบิ่นนะครับแล้วก็กษัตริย์เองที่ทำตัวไม่สมกับเป็นประมุขของระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทั้งหมดโดยรวมแล้วนะครับยังไงเจ้าก็ล้มนะครับ ยังไงเจ้าก็ล้มในรุ่นของพวกเรานี่แหละนะครับ ภายในไม่เกิน10 ปีเนี่ยสถาบันกษัตริย์จะไม่เหลืออยู่ในระบบการปกครองแบบไทยๆนี่คือคำทำนายนะครับวันนี้27 กรกฎาคม 2557 ครับ ชวนคิดชวนคุยฝากไว้นะครับไม่ได้ชวนให้ท่านมันล้มนะครับแต่ท่านจะล้มเนี่ยใครก็ห้ามไม่ได้แล้วที่จริงก็คือเขากำลังล้มตัวเองแล้วขบวนของเขากำลังล้มตัวเองอยู่แล้ว นะครับก็เอาไปคิดไปต่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับนี่เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเห็นข่าวนะที่พวกที่เขาหมิ่นสถาบันกันนักนะครับ ก็เลยบอกเตือนสติไปว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในเชิงกลับกัน แล้วก็ พี่น้องถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็นำไปคิดต่อนะครับแล้วก็จะส่งต่อให้เพื่อนฝูงก็ นะครับทำได้ถ้าว่าท่านสามารถคิดว่าอยู่ในข่ายที่ท่านสามารถทำได้การบล็อกนะครับเขาบล็อก YouTube นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีการจะเข้าหาตรงนี้เนี่ยมันมีวิธีการฝ่าบล็อกอยู่ พี่น้องที่รู้ว่ามีนะมีความสามารถแล้วก็มีญาติพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องตามชนบทพี่น้องที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยฝากบอกมานะครับลงแดงแล้วนะครับจะไม่ไหวแล้ววันนี้ข้อมูลข่าวสารอย่างอื่นรับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงทำยังไงดีจะได้ดูของมหาวิทยาลัยประชาชนได้ ช่วยเขาหน่อยนะครับช่วยเขาหน่อยจริงๆวิธีฝ่าบล็อกมันไม่ยากเลยเพียงแต่ต้องไปอธิบายไอ้ที่คำอธิบายเอาขึ้นมาปุ๊บเผด็จการมันก็ตามล็อกคำอธิบายอีก <laughs> แล้วพี่น้องหลายท่านก็บังเอิญว่าค้น YouTube ค้น Google อะไรไม่เป็นด้วยมันก็เลยลำบากไปกันใหญ่แต่ต้องช่วยกันนะครับแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าเข้ามาหาไม่ได้เดี๋ยวพวกเราจะลงไปหาพี่น้องเองนะครับโดยรักและปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ